หลังเหลือง โหหนักครับ ไม่4 โลเลยเหรอเนี่ยไม่4-5 โลเลยเหรอ หืม เฮ้ย เจอทุกคนเห็นอะไรไหม ดุบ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 เห็นไหม ดุบดุบ ขออัดแบบเต็มเต็มเต็มเลยนะขอกกคอไปเลย คอไปเลย กกคอไปเลย บอกแล้วทุกคนเห็นอะไรไหม แล้วมันจะขึ้นได้ไหมเนี่ย เอ้ยเฮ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 ้ย เดี๋ยวขาดเฮ้ยเดี๋ยวขาด มันขึ้นไปไหน ขึ้นไปไหน ขึ้นไปไหน มันขึ้นไปไหนขึ้นไปไหนขึ้นไปไหน โอ้ย โอ้โห ไปไหน เดี๋ยวขาดเฮ้ยเดี๋ยวขาด เดี๋ยวขาด ออกมาข้างนอก อือหืออือหือหลุดหลุดหลุด เฮ้ยอย่าเพิ่งไป ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว เชี่ย ไปไหนแล้ว เหมือนจะมุดมาแถบนี้ โหแล้วน้ำแดงด้วยทุกคน โหดึงไม่ขึ้นอ่ะ ไปไหนแล้วอ่ะ นู่นไปนู่น ไปนู่น คนไหน ไปไหนวะ เฮ้ยออกนอกแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไปไหนวะ นี่ไงครับเต็มตัวมานี่ เดี๋ยวนั่นไงขาดกูว่าแล้วไง เฮ้ยถูขอบปูน เดี๋ยวต่อสายก่อนทุกคน เฮ้ยไปไหนแล้ววะ น้ำไม่มีกระเพื่อมแล้วอะอยู่ดีมานอนอยู่ริมตลิ่งเฉยเลยทุกคน สายขาดไม่ยาวนั่นน่ะมันต้องพุ่งไปเนี่ยผมว่ามันเถือกเข้าไปนู่นแหละ ไปนอนนิ่งอยู่ด้านในนู่นแหละผมว่าเนี่ย เอ้ยเอาลูกดอกกูไปด้วย โหแล้วดึงไม่ขึ้นครับพยายามดึงไม่ขึ้น โอ้โห จบข่าวผมว่าไม่ได้ตัวหรอก ไปแล้ว นู่นน่ะหัวเสือกเข้าไปนู่นแหละผมว่าเนี่ยมุมเนี้ย บริเวณเนี้ย ทุกคน น่าจะอยู่บริเวณนี้ครับ นี่เมื่อกี้มีขยับ ไอ้ดอกแรกเรายิงเข้ากกคอเลยนะ เนี่ยน้ำดำอยู่เนี่ย จะดูก่อน มันจะขยับอีกไหม อยู่โซนนี้นะครับ แต่เรายังไม่ยิงมั่วนะเดี๋ยวยิง มันขยับไปพักหนึ่งแล้วอ่ะเผื่อมันเปลี่ยนจุด มันซุกหัวเข้านี่แน่เลยเนี่ย บล็อกอยู่เนี่ย จะสุ่มยิงเข้าไปดีป่ะวะ ลองดิ แผ่นออก เอาแผ่นออกก่อน นี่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  นี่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  อยู่ปะวะ หามตวัดเข้าเนี่ย ไม่อยู่ อยู่ปะ ไม่อยู่ นู่นไปนู่นแล้วทุกคน โอ้ย เหนียวติดดีเหลือเกินไปนู่นแล้ว ไหนอะแผงหลังไปนู่นละ เฮ้ย หลังไปไหนละ เดี๋ยวมองไม่เห็นเลยแกเนี่ย เม็ดมันขึ้นอยู่นะ แผงหลังมันอยู่ไหนวะ โน่นโน่นไปนู่นละ เผลอแวบเดียวหายเจ้าเว้ย โน่นก็เพื่อมอยู่นั่น ไอ้เหี้ยมันกระเพื่อมแต่มันยิงไม่รู้ตำแหน่งที่แน่ชัดว่ะ ขอเห็นหลังหน่อยดิ โอเคพอรู้ตำแหน่งแล้วทุกคน เห็นแต่มุมปากนะ ใช่ปะมุมปากหรืออะไรก็ไม่รู้ ยิงตามแล้วกัน ผมงับ มาอุ้ยหลุด เนี่ย ยังเข้าไม่เต็มอีก มันนี้ละมันนี้ละ นี่ลูกดอกยังคาหลังอยู่เลย ไปไหนแล้วอ่ะ บิดหัวไปทางไหนแล้ววะ แล้วทำไมมุมนี้มันมองไม่เห็นไม่เข้าใจอ่ะ เสือกหัวเข้ามานี่หรือยังไงวะเมื่อกี้ หมดโอกาสแล้วมั้ง ไม่ดิ้นแล้วอ่ะ เงียบไปแล้ว นิ่งเลยอ่ะทุกคน รู้ออกไปไหนแล้วก็ไม่รู้ กลับมาเจออีกแล้ว รู้ละรู้ตำแหน่งแล้ว เฮ้ยแมมกล้องเราเต็มแล้วอ่ะ ไปไหนแล้วอ่ะ คนหางไปไหนละ เผลอแวบเดียวหายกันเว้ย นี่มันไม่ไปไหนเลยมันอยู่แค่ตรงนี้เอง อ้าวโดน เดี๋ยว ลองดึงก่อน เนี่ย ตัวไซส์สวยอยู่ครับ ผมไม่ดิ้นแล้วมั้ง ยอมแล้วล่ะ จะรอสักครู่ทุกคน อย่าดึงนะ หาเหลี่ยมลงกัน คุณ เฮียลงเสร็จปุ๊บกูจะขึ้นยังไงวะเนี่ย โอ้ย หลังเราลงไม่ได้วะทุกคน ปวด เฮ้ย มา ลากขึ้นดีกว่าสาวขึ้นเลย ถ้าหลุดก็หลุด หลุดเดี๋ยวยิงใหม่เอา เมื่อกี้เรายิงเข้าไม่เต็มแล้ว โอ้โหมันหนักตรงไอ้นี่เนี่ยไอ้เขาเรียกอะไรวะผักบุ้งเนี่ย หลังเกี่ยวผักบุ้ง โอเค ยิงซ้ำใหม่ มันยอมแล้วล่ะ มันนิ่งละ เดี๋ยวเรายิงเอาแบบเต็มๆไปเลย ให้เต็มที่ ทะลุไปเลย เนี่ยพม่าก็ไม่มีมาด้วยนะวันนี้ โอเค เดี๋ยวละเดี๋ยว โอ้โห โอ้ หลายที เหนื่อย โอ้ โคตรสุดเลยทุกคนเอ้ย นี่ไง ดอกแรกของเรานะครับที่เรา ยิงไปแล้วปลาทำขาดไป ได้คืน โอ้ เหนื่อยชีพหาย โอ้ หลังเหลือง โอ้ นี่ เดี๋ยว ออกกัน โอ้นึกว่าจะไม่ได้ตัวแล้วนะทุกคนตัวเนี้ย เนี่ย โอ้โห โหหนักครับ ไม่4 โลเลยเหรอเนี่ยไม่4-5 โลเลยเหรอ เจ็ด โอเคทุกคนเดี๋ยวถ่ายรูปครับ สำเร็จกับสวาย นะบ้านล้าง โอ้ เหนื่อย